ครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับเจอกันวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อคืนนี้ฝนก็ได้โปรยปลายลงมานิดหน่อย นะครับตกไม่เยอะนะครับ ตก ปล่อยๆ แต่ลมซะเยอะนะครับที่อำนาจเจริญ อพอเช้ามาก็ได้ออกมาดูข้าว ออกมาดูข้าวอายุสองสัปดาห์ นะครับเป็นนาหว่านนะครับแปลงนี้ ประมาณยี่สิบไร่ นะครับแปลงนี้ประมาณยี่สิบไร่ที่เป็นนาข้าว แล้วก็หว่านไป ใช้อัตราส่วนการหว่าน ใช้ข้าวประมาณสิบห้ากระสอบ นะครับเป็นข้าวหอมมะลิ ประมาณสิบห้ากระสอบใช้เครื่องพ่นนะครับนู่นครับ ใช้เครื่องพ่น ก็รู้สึกว่า จะทีที ทีทีอยู่นิดนึงนะครับปีนี้จะทีอยู่นิดหนึ่งทีก็คือมันใกล้กันนะครับ มันหนาไปเนาะมันหนา นะครับรู้สึกว่ามันจะหนาไปนิดหนึ่ง เนาะอาจจะเป็นการกะ เพราะทุกปีนั้นใช้ใช้ข้าวตัวเองเป็นข้าวพันธุ์ปีนี้มันใช้มา สองสาม ปีแล้วก็เลยเปลี่ยนนะครับซื้อพันธุ์ข้าวกระสอบละหกร้อยนะครับ เนี่ย มันจะเกิดดีนะครับ มันจะงอกดี เราก็เลยอาจจะอัตราส่วนเราอาจจะ พลาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร นะมันหนาดีกว่ามันบางเราจะได้ไม่ต้องไปถอนแล้วก็ไปดำ นะ หนานี่ก็ปล่อยเขานะครับเพราะว่าข้าวหวานนั้นปกติเขาจะไม่แตกกออยู่แล้วนะครับแตกก็แตกไม่เยอะ นะครับแตกก็แตกไม่เยอะ นะ เนี่ยประมาณยี่สิบไร่นะครับแปลงนี้ก็หว่านเรียบร้อยก็เมื่อเช้าเนี่ยก็เดินไปดู มีรูน้ำตามคันนามันรั่วไหมนะครับต้องต้องฝนมาเนี่ยต้อง อ่าต้องกักน้ำละ นะครับสูงประมาณนี้กักน้ำ เพื่อที่จะให้ท่วมหญ้า นะ กักน้ำใส่เลยนะครับสองสัปดาห์เนี่ยเขางอก ถึงฝ่ามือแล้วไม่ต้องกลัวตายนะครับน้ำมานี่ น้ำท่วม สามสี่ วันไม่ตายนะครับข้าวหวาน นะ พอน้ำมาเขาก็จะเริ่มหนีน้ำ เขาก็จะสูงเร็วขึ้นกว่าปกติถ้าเขาเจอน้ำอันนี้เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของข้าว ปลูกง่ายข้าวเนี่ยปลูกง่ายง่ายกว่าต้นไม้อีกนะครับ ทิ้งไปยังไงก็ก็งอกก็เกิดก็ได้กินนะครับ เป็น สวรรค์ที่ที่สร้างมาให้คู่กับมนุษย์นะครับปลูกยังไงก็ได้กิน นะเพราะว่าเขาเป็นอาหารของเรานะครับ นะเนี่ย ก็จะมีต้นจานใหญ่อยู่กลางทุ่งนา ตัวนี้ไม่ตัดนะครับจะไว้เป็นเอกลักษณ์เลยว่าต้นจาน มีอยู่สองต้นนะครับต้นใหญ่นี่ฝั่งนี้ต้นหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ต้นหนึ่ง อ่าก็เดินดูรู้สึกเหนื่อยนะครับนั่งพัก ออกจากสวนก็ ลงทุ่งนา ขึ้นจากทุ่งนาก็เข้าสวน นะถ้าเป็นวันหยุดมันก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับวิถีชีวิตคนเรานะถ้าว่าขี้เกียจมันก็ขี้เกียจเหนื่อยมันก็เหนื่อย แต่ว่าถ้าไม่ทำแล้วมันก็ไม่มีใครทำนะครับมันก็รกก็ร้างว่างเปล่า ก็เสียดาย ก็เสียดายก็จำเป็นต้องทำเหนื่อยก็พัก นะครับเราไม่ได้ไปทำรับจ้างใคร พอมีแรงเราก็ทำต่อนะครับอย่าท้อนะครับทุกท่านอย่าท้อเหนื่อยและอย่าท้อนะครับเหนื่อยเราก็ต้องพักนะครับพอมีแรงแล้วก็ว่ากันใหม่ นะครับทำไปเรื่อยๆครับไม่ต้อง ไม่ต้องไปอายเขาไม่ต้องไปอายใคร นะครับไม่ต้องไปอายใคร แล้วก็ไม่ต้องไปทำแข่งกับใครถ้าแข่งกับคนอื่นมันจะเหนื่อย นะโอ้ของเขางามจังเลยสวยจังเลยของเราทำไมเป็นแบบนี้นะครับทำตามกำลังของเราได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น นะครับทุกวันนี้อะไรอะไรก็แพงปุ๋ยก็แพงค่ารถไถค่าอะไรก็แพง นะครับ เราต้องต้องดูกำลังตัวเองนะครับ อ่ะก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับผมจะกลับมาอัปเดตใหม่นะครับว่า สวนมะพร้าวสวนมะม่วง แล้วก็นาข้าวเนี่ย มันจะมีพัฒนาการยังไง นะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ